เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ปี 2567 นะคะ น้องไนท์พร้อมกับพ่อแม่เดินทางมายังวัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ค่ะ จังหวัดนนทบุรี เพื่อเข้าพบกับพระราชธรรมนิเทศค่ะ หรือพระพยอมกัลยาโนค่ะ เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว หลังจากที่ช่วงเช้านะคะ เดินทางไปที่กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ เพื่อยื่นหนังสือถึงนายวราวุฒิศิลปอาชาค่ะ รมว.พัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อขอให้คุ้มครองน้องไนท์นะคะ กับทางครอบครัวว่าถูกใส่ร้ายจากกลุ่มบุคคลที่ไม่หวังดีค่ะทำให้นะคะได้รับความเสียหายอับอายอันเป็นการลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ค่ะโดยมีคณะลูกศิษย์และคนติดตามเดินทางมาด้วยถึง 20-30 คนเลยโดยใช้เวลาสนทนากับพระพยอมประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะพระพยอมนะคะได้เปิดเผยค่ะว่าครอบครัวน้องไนท์แวะขากลับบ้านค่ะเพื่อมาเยี่ยมอาตมาเพื่อให้กำลังใจในเรื่องที่กุฏิถูกไฟไหม้ค่ะซึ่งอาตมาเนี่ยก็แปลกใจเหมือนกันว่าน้องไนท์นั้นเป็นเด็กที่ดุกล้าเพราะกล้าถามอาตมาเลยว่าอาตมามีความเครียดไหมซึ่งพออาตมาเห็นหน้าน้องไนท์ก็หายเครียดไปเลยอาตมาได้จับมือน้องไนท์นะคะแล้วบอกว่าขอให้เป็นมือที่สร้างสรรค์นะขอให้สร้างสรรค์สังคมประเทศชาติซึ่งคงไม่ได้เป็นเรื่องบวกลบอะไรกับอาตมามากมายค่ะซึ่งใช้เวลาพูดคุยกันประมาณ15นาทีทางครอบครัวและผู้ติดตามนะคะรวมทั้งทนายความประมาณ 20-30 คนก็พากันเดินทางกลับไปค่ะพระพยอมกล่าวเองนะคะว่าในการสนทนากันนะคะอาตมาไม่ได้เทศอะไรให้ฟังค่ะไม่กล้าพูดเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะถูกใครไม่ถูกใจใครค่ะพูดไปสองไผ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองจะดีกว่าค่ะพระพยอมยังกล่าวอีกนะคะว่าส่วนกรณีที่มีเรื่องราวกับหนุ่มกรรชัยขอให้น้องไนท์นั้นใช้เหตุผลเอาเหตุเอาผลมาใช้อย่าเอาอารมณ์โมโหมาใช้ก็เชื่อว่าจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีและขอให้จบแบบจบอย่าจบแบบเจ็บๆค่ะ
มาทำบุญแต่เห็นแปลกว่า เงินแจกคนงานคนละ20
อ๋อน้องไนท์แจกคนงานคนละ20
เป็นไปได้ไหมกับคดีน้อง3 ศพที่มาน้องไนท์เดินทางมา
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว จะ เราเป็นพระก็ต้องมีเมตตาเด็ก จะไปเกลียดไปชังจะไปตำหนิติเตียนมาก ก็ไม่ค่อยสมกับความเป็นพระแล้วก็ไปออกกลางๆ เขามาครั้งนี้ไม่บวกไม่ลบ กลางๆ เอาละชาวพุทธยังไงขอให้มั่นคงกับพระรัตนตรัย จะปัดแฝงไปไหนตอนไหนกับความวิเศษความอะไรต่างๆถึงวิเศษยังไงก็ไม่เกินพระรัตนตรัย เอามาเทียบดูได้เลยอะไรที่ว่าวิเศษวิเศษ ก็ไปได้พักหนึ่งแล้วก็จบ